ครับครูโจ้ครับคลิปที่3นะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะติด เปลือกไม้ที่เรา วางไว้แล้วนะครับ ว่าเราจะใช้เปลือกไหนนะครับ ติดลงไป อย่างนี้นะครับนะ พยายามอย่าให้เลอะเทอะนะครับ อย่าให้กาวเลอะเทอะ ยิงเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นเอาหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ผมติดชิ้นนี้นะครับ ก็ยิง ตรงส่วนที่มันนูนขึ้นมานะครับ ตรงที่มันอยู่ลึกๆมันต่ำลงไปก็ไม่จำเป็นต้องยิง เพราะว่าถึงยิงมันกาวมันก็ไม่ได้ไปสัมผัสกับพื้นมันก็ไม่ติด นะครับ อย่างนี้ ชิ้นที่2แล้วนะครับ ก็ดูไปด้วย ชิ้นที่3นะครับนะ เป็นกาว ยิ่งน้ำหนักมากชิ้นใหญ่เราก็ต้องยิงกาวให้เยอะขึ้นหน่อยนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่า มันติดแน่นอนนะครับ ยังเลื่อนได้จนกว่ากาวจะแห้ง นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหมุนได้ แล้วนะครับ ชิ้นต่อไป นะครับ ฝึกทำบ่อยๆนะครับ ฝึกทำบ่อยๆเราก็ จะมองออกว่าแผ่นไหนเราจะใช้ทำก็คือก็ต้องใช้จินตนาการร่วมไปด้วย นะครับ ว่าเปลือกไม้แผ่นไหนจะใช้ตรงไหนได้ ดังนี้นะครับ ครูโจ อธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็จะทำให้ดูอย่างนี้ นะครับไม่ถนัดเรื่องการอธิบายเท่าไหร่ ยิงกาวนะครับ อาจจะเป็นคลิปที่ทำง่ายๆนะครับที่อัดง่ายๆ แต่ ก็ คงพอได้เป็นประโยชน์บ้างสำหรับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ครูโจเองก็มือใหม่เหมือนกันแหละ แต่ว่า มีพื้นฐานทางด้านงานศิลปะประดิษฐ์มาบ้างก็เลยพอทำได้นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ยิงเยอะหน่อยแผ่น เปลือกไม้มันหนาหน่อย นะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าติดแน่ๆ อย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจนี่สามารถยิงให้มันติดเข้าไปกับผนังของ อย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้แน่นแน่นอน นะครับ คว่ำลงยังไม่หลุดเลย นะครับ ภาพที่ผม ส่งให้ลูกค้านะครับ ยังไม่มีรีวิวกับยังไม่มี feedback กลับมาว่า วัสดุที่ติดไปบนภาพเนี่ยหลุดร่วงนะครับ มีบ้างก็กระจกแตก ซึ่งอาจจะเกิดจากการขนส่ง อาจจะเป็นเพราะว่าแพ็คไม่ดีบ้าง นะครับ แต่ลักษณะของการหลุดร่วงของวัสดุยังไม่เห็นลูกค้า ท้วงติงกลับมานะครับ ก็แสดงว่าเทคนิคการติดแบบนี้นี่มัน ก็ใช้ได้อยู่นะครับ นี่แน่นดีแล้วนะครับ ก็เหลืออีก3ชิ้น นะครับ อันนี้ผมยกออกก่อนนะครับ เราจะติดชิ้นนี้ก่อน ต้องเอาใช้แปรงนะครับ ใช้แปรงอย่างเนี้ยปัดฝุ่นออกไปเสียก่อนนะคือทำความสะอาดวัสดุพวกนี้ซะก่อน ถ้ามันมีพวกดินพวกฝุ่นเนี่ยเวลาเราติดกาวเนี่ย มันจะหลุดนะครับ มันจะติดไม่แน่น เพราะฉะนั้นวัสดุที่เอามาทำเนี่ยต้องสะอาด คือล้างก่อนเลยนะครับ ล้างผึ่งให้แห้งเลย นะครับ แล้ววัสดุต้องแห้งจริงด้วยนะครับ ถึงจะเอามาใช้ได้ เพราะเดี๋ยวไม่แห้งเวลาติดกาวมันก็ไม่อยู่ แล้วบางทีมันมีปัญหาเรื่องขึ้นราขึ้นอะไรด้วยนะครับ ติดลงไปแล้วนี่แน่นแน่นอนนะครับ คราวนี้ก็เอาแผ่นนี้ก่อนนะครับ จะเปลืองกาวหน่อยนะครับ ช่วงการปิดเกาะตลิ่ง การสร้างคุ้งน้ำนะครับ อันนี้คือการสร้างคุ้งน้ำแบบ ง่ายๆนะครับ คือการใช้เปลือกไม้ นะครับ ถ้าพิถีพิถันขึ้นมาหน่อย ก็จะ อาจจะใช้วัสดุพวก ที่ตัดเอา คือไม่เอาวัสดุที่มันดูสำเร็จรูปอย่างนี้นะครับ เช่นใช้พวกกาบกล้วย พวกกาบหมากสีเข้มๆนะครับ มาตัดให้เป็นรูปร่าง อย่างที่เราต้องการ อันนั้นเราจะควบคุมในส่วนของ ความโค้ง ความเว้า แล้วก็รูปร่างของเกาะได้ เพราะว่า เราตัดตามที่เราอยากได้นะครับ แต่การใช้เปลือกไม้อย่างนี้นะครับ มันจะง่ายนะครับ แต่เราจะควบคุมค่อนข้างยากหน่อย เพราะว่าเปลือกไม้เขาก็จะมีลวดลาย มีส่วนโค้งส่วนเว้า ที่เป็น ของเขาเองนะครับ อิสระ แต่ดูอีกมุมหนึ่งก็คือมันก็ดูเป็นธรรมชาติดี <laughs> นะครับ ไม่ประดิษฐ์มากนะครับ นี่แผ่นนี้ แผ่นนี้ดูใหญ่ไปหน่อย ผมเอาแผ่นใหม่ก่อนนะ แผ่นนี้ใช้ได้ไหม ได้เลย มีฝุ่นแล้วก็ปัดออกก่อนนะครับ อันนี้แปรงนี้สำคัญ มีติดไว้เลยนะครับนะ10 บาท นะครับ นี่นะครับ คราวนี้แผ่นสุดท้าย นี่ ใยบวบ ใยบวบแห้งนะครับ ใช้เป็นประโยชน์ ไม่จำเป็นต้องเป็นใยบวบนะครับ เป็นวัสดุอื่นใดก็ได้ เช่นเศษไม้ กระดาษลัง หรือเปลือกไม้เองเนี่ย นะครับ ขอแค่หนุนรองขึ้นมาแล้วแข็งแรงพอสมควร ครับ คนไหนมีใยบวบก็ใช้ใยบวบ เพราะว่ามันเบา นะครับ ตัวไหนที่เรา save เรื่องของน้ำหนักของภาพได้เราก็ save นะครับใยบวบนี่เป็นน้ำหนักเบาแล้ว เนี่ยมันติดง่าย อะไรที่มันเบามันติดง่ายนะครับ อย่างนี้ ได้ไหมเหมือนจะได้ ก็ ยิงไปที่ใยบวบเลยนะครับ ตอนนี้อีกก้อนหนึ่ง กาวร้อนไม่ทันแล้ว นะครับคราวนี้ขอบนี้มันค่อนข้างเรียบผมจะให้ยิงขอบนี้ด้วยเพื่อให้มันติดเข้ากับ ผนังของกล่อง อันนี้ด้วยก็จะช่วยในการให้มันแข็งแรงขึ้นอีกหน่อยนึง อย่างนี้นะครับติดฝั่งนี้ด้วยกดลงไปตรงนี้ด้วย อ้าวเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ผมมีอีกชิ้นหนึ่งเมื่อกี้ นี่ไง ขอใยบวบหน่อย ไปไหนละ ใยบวบนั่งทับ แบนแต่ <laughs> นี่นะครับ ยัดลงตรงนี้ ได้เลย พอดีเป๊ะเลย นะครับ ต้องเร็วนิดนึงเพราะว่า ยิ่งติดตอนที่กาวยิ่งร้อนมันก็ยิ่งแข็งแรงนะครับถ้ากาวมันเริ่มเย็นตัวมันเซตตัวแล้วมันก็จะติดไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ กดไว้ให้มันได้รูปร่างอย่างที่เราอยากได้ นะครับ ก็จะได้คุ้งน้ำนะครับ ที่มี รูปร่างโดยธรรมชาติของเปลือกไม้ นะครับก็จะเหมาะกับน้องๆป.1 ถึงป.3 ที่เขายังตัดเกาะตัดตลิ่งไม่เป็นแล้วก็ช่วยในเรื่องของการ save เรื่องของเวลาด้วย นะครับเพราะว่าถ้ามัวแต่ไปตัดเกาะตัดตลิ่งก็จะช้าหน่อย นะครับน้องๆบางทีอาจสมาธิไม่นิ่งนานพอขนาดนั้นแล้วยิ่งสำหรับการแข่งขันด้วยก็ต้องอะไรที่เราสามารถ save เวลาได้เราก็ save นะครับเสร็จแล้วนะครับการติดเกาะ ตลิ่งด้วยเปลือกไม้เอาดูความแข็งแรง ไม่มีหลุด อย่างนี้นะครับขอบคุณครับ